เป็นที่ตัวเกมละ
ตัวส่งไปค่ายเพลงดีนี่
เท่าไหร่ดีเพราะว่าตั้งแต่กูเดิน
<laughs>
จะทำไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสือกผิดไอ้เหี้ย
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางตัวท้ายอยู่กลางตัวท้ายอยู่กลาง
แต่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยหรือคือทัดก็ทำไปเถอะ
กูถามจริง
เหี้ยโคตรนิ่ง
พิกเซล2 เม็ดไง จากแทนที่จะเป็นพิกเซลเดียวไง เออ
อ่า
อะไรก่อนอะไรก่อนหัวไปก่อนนอนๆรับไปแล้ว
ว้า
ไป
อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ยใคร
อยู่ลองอยู่ลอง โอ้ เราลอยยัดด้วยนะ
โหนั่นอะวอ
เดี๋ยวกูเจาะให้
ไม่ต้องไปไหน
ลองละ
เร็วเราลองมาแล้วลองมาแล้วลองมาแล้ว
เออว่ะ เกมไม่อยู่
โอ้ หน้าหมดเลยหน้าหมดเลย
ตีตัวเอ
กูไม่แคร์
โอ้โหแล้วใครแม่งยิงมาดิเล่น เดินรู้เลยเดินรู้เลย
โอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ แปลว่า
ไม่
ไหนพี่โชว์ดิเฮ้ยความไหน
มันเดิน มาดันมาดัน
โอ้ย ฮะ เอา <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้ ออกมาลูกคิดว่าได้อภัยแล้วลูกออกมา
พี่เลย
พี่นี่อยู่ล่าง วาย กูไปเลยละกันนะจะเจอกู เฮียทำไม่ได้นะเมื่อกี้มึงเกิน เกือบมันหลังวาบเลย
เกือบตายหาแล้วกู
I'm the bad guy.